สวัสดีครับ วันนี้จะพามาวิเคราะห์สเปครถจักรยาน BMX ยี่ห้อ Sunday รุ่น Forecaster ของปี 2023 ครับผม Sunday Forecaster ก็จะมีขนาด 2 ขนาดให้เลือกนะครับ ตามขนาดท่อนอนก็จะมีขนาด 20.5 นิ้ว สีขาวเป็นรุ่นของ Aaron Ross และขนาด 21 นิ้ว สีดำด้านเป็นรุ่น Brock Raiford นะครับ ราคาขายเท่ากันนะครับ ตอนนี้ขายอยู่ที่ 19,000 บาทครับ มาดูกันที่มิติของเฟรมนะครับ ว่าลักษณะของรถเป็นยังไงนะครับ องศาของท่อหน้าก็เท่ากันนะครับ Aaron Ross และ Brock Raiford อยู่ที่ 75.5 องศา ก็จะมีความชันกว่ามาตรฐานอยู่นิดหน่อยนะครับ ส่วนความสูงของท่อนั่งก็จะเป็นในแบบมาตรฐานก็คือ 9 นิ้วนะครับ แล้วก็หางหลังจะมีความยาวอยู่ที่ 13.2 ถึง 13.5 นิ้วนะครับ ซึ่งผมคิดว่าในรุ่น Aaron Ross ที่เป็นท่อ นอน 20.5 นิ้วเนี่ย หางหลังน่าจะเป็น 13.2 และรุ่นของ Brock Raiford นะครับ ที่เป็นขนาดท่อนอน 21 นิ้วก็จะเป็น 13.5 นิ้วนะครับ โดยรวมแล้วก็จะเป็นแบบกลางๆนะครับ เล่นได้ทั่วๆไปหลายๆแนว ถัดมามาดูกันที่คุณภาพของวัสดุของรถนะครับ Sunday Forecaster ทั้งตัว Aaron Ross และ Brock Raiford เฟรมทำจาก chromoly 4130 100% นะครับ ส่วนตะเกียบสร้างเป็น chromoly และส่วนขาเป็น High Ten Steel 1020 Offset ไม่ได้บอกมานะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าอยู่ที่ประมาณกลางๆ ก็คือ 30-32 มิลลิเมตร ส่วน Handlebar เป็น High Ten Steel 1020 หน้าตามาแบบ 2 ชิ้น มีความสูงอยู่ที่ยก 9 นิ้วทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ ส่วน stem เป็น Sunday Freeze Top Load นะครับ ผลิตจากการ die cast หรือการหล่อนั่นเอง Offset อยู่ที่ 48 มิลลิเมตรก็จะเป็นกลางๆ ส่วนชุดคอนะครับเป็น Integrate Seal Bearing ระบบเบรกเป็น Odyssey Springfield U Brake นะครับ เป็นเบรกมาตรฐานติดรถ Complete ส่วน R และหลัง R เป็น Sunday แบบ Pivotal ใบจานเป็นใบจานเหล็ก 25 ฟันนะครับ ก็จะเหมือนกับรถรุ่นระดับเริ่มต้นนะ ส่วนขาจานเป็น chromoly 3 ชิ้น 8 เขี้ยวนะครับ ความยาวของขาจานรุ่น Aaron Ross จะมีความยาวอยู่ที่ 160 มิลลิเมตร ส่วนความยาวขาจานรุ่น Brock Raiford อยู่ที่ 170 มิลลิเมตรครับ ชุดกะโหลกเป็น Seal Bearing นะครับ Mid BB ขนาด 19 มิลลิเมตร บันไดที่ให้มาเป็น Odyssey Twist Pro PC นะครับพลาสติก ซึ่งก็เป็นบันไดที่ Sunday นิยมเอามา ติดหรือใส่ให้กับรถ Complete ของยี่ห้อตัวเองนะ ส่วนยางนอกนะครับเป็น Odyssey Part Pro OEM กว้าง 2.4 นิ้ว ทั้ง Aaron Ross และ Brock Raiford เลยครับ ขอบล้อหน้าหลังเป็นแบบอลูมิเนียม 1 ชั้นนะครับ ก็จะเป็นเหมือนระดับเริ่มต้น ส่วนดุมหน้าเป็นดุมหน้าแบบ seal bearing ดุมหลังที่ให้มาเป็น Odyssey Clutch V2 เป็นแบบ Free Coaster Seal Bearing 9 ฟัน พร้อมกาดดุมฝั่งไม่ขับ ซึ่งดุมที่ให้มากับรุ่น Forecaster นี้เป็นของ Odyssey ซึ่งเป็นดุมคุณภาพสูงนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็โซ่นะครับเป็น KMC Z1 รหัส 510 นะครับ ส่วนเป๊กไม่มีมาให้นะครับผมรุ่นนี้นะครับ Forecaster น้ำหนักนะครับทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ อยู่ที่คร่าวๆประมาณ 12.14 กิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่าไม่หนักนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคเลยล่ะ ผมก็จะมาขอสรุปโดยรวมแบบนี้นะครับ ก็คือ Sunday Forecaster รุ่น Aaron Ross และ Bob Raiford เป็นจักรยาน BMX Complete ระดับกึ่งล่างกึ่งกลางนะครับ ซึ่งคุณภาพของวัสดุส่วนใหญ่นะครับ เป็นแบบระดับล่างนะครับ จะมีโดดเด่นกระโดดออกมาเลยก็คือเฟรมที่เป็น Full Chromoly ซึ่งเป็นมาตรฐานในแบบรถระดับกลางนะครับ อันนี้ก็จะดีหน่อยตรงที่ว่าเฟรมเนี่ยคุณจะไม่ต้องเป็นห่วงมากนักนะครับ เหมาะกับผู้เริ่มต้นที่เน้นฝึกนะครับ ส่วนเรื่องตะเกียบ handlebar หรือขอบล้อที่เป็นจุดอ่อนเนี่ย ก็คือคุณฝึกไปเรื่อยๆ แล้วก็จนมันหมดอายุขัยของมันแล้วคุณก็เปลี่ยนหรืออัปเกรดเป็นแบบ full chromoly ในแบบระดับกลางก็ย่อมได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนดุมเนี่ยดีนะครับ ทุกอย่าง seal bearing หมด อันนี้โอเคนะครับ ก็จะมีจุดอ่อนอยู่แค่ตรงนี้แหละครับผมตรงตะเกียบ handlebar แล้วก็ขอบล้อครับที่ต้องคำนึงถึง ส่วนเรื่องราคาเนี่ยมันก็อยู่คาบเกี่ยวระหว่างรถระดับเริ่มต้นกับรถระดับกลางนะครับ แต่ว่ามันมีข้อเปรียบเทียบอย่างหนึ่งก็คือว่าเทปที่แล้วเนี่ยที่ผมมารีวิวตัว Sabosa Letam Malam แล้วก็ King Whip อะไรพวกนี้นะครับ คือเทียบกับ Letam ดีกว่าเพราะว่าดูเป็น free coaster อย่าง Letam เนี่ยราคาก็จะถูกกว่านะครับ คุณได้รถระดับกลางขอบล้อ2ชั้นเนี่ย ซึ่งความคุ้มค่าเนี่ย Letam มีมากกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คะแนนความคุ้มค่าและก็คุณภาพของวัสดุ Sunday Forecaster จาก 10 นะครับ ผมให้ 5 นะครับ ให้แค่ 5 พอ เพราะว่าความคุ้มค่านี่ก็คือสู้ Letam ไม่ได้นะครับรถคนละชั้นกันเลยนะครับ Letam ถูกกว่าด้วยนะ แล้วก็ส่วนเรื่องคุณภาพของวัสดุก็ไม่หนีกับรถระดับเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าให้แนะนำก็คือผมแนะนำให้มองรถรุ่นระดับกลางไว้นะครับ ระดับ 20,000 ต้นๆอะไรพวกนี้ ซึ่งในเทปต่อไปนะครับ ผมก็จะนำรถระดับกลางนะครับ ที่เป็นดุมแบบ free coaster อย่าง King Switch แล้วก็รถรุ่น Sunday EX มาเปรียบเทียบกันให้ฟังนะครับ ให้ดูทีหนึ่ง ส่วนวันนี้นะครับ ผมต้องขอกล่าวขอบคุณและกล่าวลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่เทปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ